ที่น่ารักทุกคนพบกับครูดิวคนบ้านเอ๋งเช่นเคยวันนี้คุณครูจะมาทบทวนในเรื่องของการเขียนเศษส่วนแทนส่วนที่ระบายสีครูดิวเชื่อว่าหลายโรงเรียนก็เรียนมาแล้วแหละนะครับวันนี้ครูดิวมาทบทวนให้อีกรอบหนึ่งเด้อนะครับมาดูข้อที่1ก่อนนักเรียนจำไว้ว่าดูรูปก่อนว่าเขาแบ่งออกเป็นกี่ส่วนถ้าเขาแบ่งออกเป็นกี่ส่วนให้เอามาเขียนเป็นตัวส่วนดูอย่างเช่นข้อที่1มันแบ่งออกกี่ส่วนลูก1 2 3 4 5 6 7 8 8ส่วนก็เขียนตัวส่วนเป็นเลข8มีระบายสีกี่ส่วนข้อนี้มีระบายสี1ส่วนก็เขียนเป็นเศษ1ส่วน8เด้อต่อไปข้อที่2ข้อที่2ถูกแบ่งออกเป็นกี่ส่วนลูก3ส่วนใช่ไหม3ก็เขียนตัวส่วนเป็นเลข3ระบายสีกี่ส่วน1ส่วนก็ตอบเศษ1ส่วน3ต่อไปข้อที่3ข้อที่3แบ่งออกเป็น3ส่วนคุณเขียนข้างล่างละกันนะครับระบายสีไป2ส่วนก็ตอบเศษ2ส่วน3แบบนี้นะครับไปดูต่อข้อที่4ข้อที่4ข้อที่4แบ่งออกเป็นกี่ส่วนนี่1 2 3 4 5 6 6ส่วนเขียนตัวส่วนเป็นเลข6ก่อนถูกระบายสีไป1ส่วนเขียนเป็นตัวเศษตอบเศษ1ส่วน6ข้อที่5แบ่งออกเป็นกี่ส่วนลูกรูปเนี่ยแบ่งออกเป็นทั้งหมด4ส่วนแต่ถูกระบายสีไปกี่ส่วนครับ2ส่วนนะครับตามจริงเราสามารถตัดให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้ก็คือหาเลขที่มาหารลงตัวทั้งเศษและส่วนครูดิวเจอแหละเลข2 2อะไรได้2 2 1 2อะไรได้4 2 2ตอบเศษ1ส่วน2หรือใครจะเขียนเศษ2ส่วน4ก็ได้ไม่ผิดนะครับต่อไปข้อที่6แบ่งออกเป็นกี่ส่วนนี่1 2 3 4 5 6 6ส่วนเขียนตัวส่วนเป็นเลข6ถูกระบายสีไป5ส่วนตอบเศษ5ส่วน6ตัดไม่ได้แล้วอันนี้ตอบได้เลยนะครับต่อไปข้อที่7ข้อที่7ข้อที่7แบ่งออกเป็นกี่ส่วนลูก1 2 3 4 5 6 7 8แบ่งออกเป็น8ส่วนเขียนตัวส่วนเป็นเลข8นะครับถูกระบายสีไปกี่ส่วน1 2 3 4 5 6 6ส่วนตัดได้ด้วยข้อนี้นะครับมีเลขคู่มันเป็นเลขคู่หาร2ลงตัว2อะไรได้6 2 3เป็น6 2อะไรได้8 2 4เป็น8ข้อนี้ตอบเศษ3ส่วน4หรือใครจะเขียนเศษ6ส่วน8ก็ได้ไม่ผิดนะครับ ต่อไปไปดูข้อที่8ข้อที่8แบ่งออกเป็นกี่ส่วน2 4 6 8ใช่ไหม2 4 6 8โอเค8ส่วนถูกระบายสีไป2 4 5ตัวข้อนี้ตัดไม่ได้ตอบได้เลยเศษ5ส่วน8ต่อไปข้อที่9ข้อที่9จ้ะข้อที่9ถูกแบ่งออกเป็น6ส่วนถูกระบายสีไป3ส่วนอ้าวข้อนี้ตัดได้เลยลูกนะครับมีเลขที่มาหารลงตัวทั้งเศษและส่วนก็คือเลข3 3 1เป็น3 3อะไรได้6 3คูณ2ข้อนี้จะตอบเศษ1ส่วน2หรือเศษ3ส่วน6ก็ได้นะครับก็ได้ไม่ผิดไม่ผิดไปข้อที่10อย่างรวดเร็วเลยข้อที่10เขียนตัวส่วนก่อน2 4 6มี6ส่วนก็เขียนตัวส่วนเป็นเลข6ถูกระบายสีไป2ส่วนอ้าวตัดได้อีกแล้ว แม่2 2อะไร2 1ได้2 2อะไรได้6 2 3ตอบเศษ1ส่วน3จบนะครับข้อที่11 2 4 6อ้าวแบ่งออกเป็น6ส่วนระบายสีกี่ส่วนล่ะ4ส่วนอ้าวเป็นเลขคู่เอาแม่2มาตัดเลย2 2เป็น4 2 3เป็น6ตอบเศษ2ส่วน3ต่อไปข้อที่12ข้อที่12แบ่งออกเป็น2 4 6 8 8ส่วนเลยถูกระบายสีเป็น2 4 6 7 7ส่วนตอบเศษ7ส่วน8ตัดไม่ได้แล้วตอบเลยลูกตอบเลยตอบเศษ7ส่วน8มาข้อที่13ข้อที่13 13แบ่งออกเป็นตัวส่วนตัวส่วน รูปนี้แบ่งออกเป็นกี่ส่วน2 4 6 8 8ส่วนถูกระบายสีไป2ส่วนเศษ2ส่วน8เป็นเลขคู่แม่2ตัดได้แน่นอน2 1เป็น2 2 4เป็น8ตอบเศษ1ส่วน4พุ่นเดียวนะครับต่อไปข้อที่14แบ่งออกเป็น4ส่วนถูกระบายสี1ส่วนตอบเศษ1ส่วน4ได้เลยต่อไปข้อที่15ข้อที่15ลูก15 2 4 6 8แบ่งออกเป็น8ส่วนถูกระบายสีไป4ส่วนเป็นเลขคู่เป็นเลขคู่หารแม่2ลงตัว2 2เป็น4 2 4เป็น8เอ้าตัดได้อีกตัดได้อีกแม่2อีก2 1เป็น2 2 2เป็น4ตามจริงคู่เดียวแม่4มาตัดตั้งแต่ที่แรกก็จบแล้วใช่ไหมครับนะครับข้อนี้ตอบเศษ1ส่วน2หรือใครจะเขียนเศษ4ส่วน8ก็ได้นะครับก็ไม่ผิดเพราะเป็นเศษส่วนที่เท่ากันนะครับเศษส่วนที่เท่ากันเด้อนะครับต่อไปข้อที่16อันนี้ง่ายแบ่งออกเป็น2ส่วนถูกระบายสีไป1ส่วนตอบเศษ1ส่วน2ข้อที่17แบ่งออกเป็น4ส่วนถูกระบายสีไป3ส่วนตอบเศษ3ส่วน4ต่อไปข้อที่18แบ่งออกเป็นกี่ส่วนนี่2 4 6 8 8ส่วนนะครับ ระบายสีกี่ส่วนเศษ3ส่วนก็เป็นเศษ3ส่วน8ข้อนี้ตอบเศษ3ส่วน8จบแล้วนะครับในเรื่องของการทบทวน เศษส่วนนะครับส่วนที่ระบายสีแล้วก็สามารถนำมาเขียนเป็นเศษส่วนได้และที่สำคัญนักเรียนอย่าลืมไปทบทวนด้วยตัวเองอีกรอบหนึ่งวันนี้ครูดิวมาย้ำมาซ้ำมาเตือนให้อีกครั้งหนึ่งแล้วไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้เอาไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ